สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่หนึ่งนะคะของเกรดหกนะอ่ะในประถมศึกษาปีที่หกคณิตศาสตร์ คาบแรกเลยที่เราจะเรียนกันก็เกี่ยวกับหรมก่อนที่เราจะไปถึงหรมปุ๊บเราจะต้องผ่านด่านทีละ step ทีละ step ไปก่อน step แรกเลยค่ะคือตัวประกอบ step ที่สองไปจะไปเจอตัวประกอบเฉพาะไปเจอการแยกตัวประกอบไปเจอการตั้งหารอย่าเพิ่งไปคิดหนักไปขอด่านแรกก่อนนะคะก่อนที่จะไปถึงหรมหรมคืออะไรตัวหารร่วมมากหารยังไงตัวหารร่วมมากเดี๋ยว get เองนะคะเดี๋ยว get เองอ่าก็หาตัวประกอบก่อนคาบนี้ อี พี แรกคือตัวประกอบของจำนวนนับนะวิธีการก็คือตัวประกอบคืออะไรก็คือคิดแบบไม่ต้องพูดถึงภาษาคณิตศาสตร์เยอะนะคะเอาแบบภาษาเราที่เข้าใจเลยก็คือจำนวนนับไหนล่ะอ่าจำนวนนับภาษาคณิตศาสตร์ละตัวเลขใดที่สามารถหารจำนวนนั้นลงตัวนั่นแหละค่ะคือตัวประกอบเช่นยี่สิบห้า ห้าหารลงตัวไหมหารลงตัวแสดงว่าห้าเป็นตัวประกอบของยี่สิบห้าแค่นี้ใช่ไหมคะเก้าถ้าหารด้วยสาม สามหารลงตัวไหมสามหารเก้าลงตัวนั่นแหละค่ะสามคือตัวประกอบของเก้าใช่ไหมคะสิบสองหารด้วยเจ็ดลงตัวไหมไม่ลงตัวนะคะเจ็ดไม่สามารถหารลงตัวก็แสดงว่าเจ็ดไม่ใช่ตัวประกอบของอ่าสิบสองใช่ไหมคะก็แค่นี้เนาะสรุปแล้วตัวประกอบก็คือตัวเลขใดก็ตามที่หารจำนวนนับนั้นลงตัวนั่นแหละค่ะตัวประกอบไปดูกันเลยค่ะตัวประกอบของจำนวนนับนะคะตัวประกอบของจำนวนนับทีนี้เรามาดูสไลด์นี้อ่าสไลด์นี้ครูจะถามแค่ว่าหารลงตัวหรือไม่ลงตัวตามเงื่อนไขเรานะถ้าเป็นตัวประกอบของจำนวนนับจริงต้องหารลงตัวค่ะไปดูตัวแรกเลยนะคะครูถามว่าสี่สิบห้าหารด้วยห้าลงตัวไหมอ่าเทคนิคง่ายๆค่ะถ้าจำนวนเนี้ยลงถ้าตัวท้ายอะลงท้ายด้วยศูนย์กับห้า ห้าหารลงตัวค่ะต่อไปหกสิบสี่หารด้วยสี่ลงตัวไหมโอเคเราก็หารปกติเนาะสี่ หนึ่งเป็นสี่ remainder two สี่ หก ยี่สิบสี่โอเคลงตัวค่ะต่อไปค่ะแปดสิบสี่หารด้วยเจ็ด เจ็ดอะไรได้แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสองได้แปดสิบสี่ใช่ไหมคะเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดเศษหนึ่งค่ะ remainder หนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ถูกต้องดังนั้นลงตัวโอเคต่อไปหกสิบหารด้วยเก้ามีไหมมีแต่หก หกอ่ามีแต่เก้า เจ็ด หก สิบสามไม่ลงตัวค่ะตรงนี้ไม่ลงตัวห้าสิบเจ็ด หกอะไรได้ห้าสิบเจ็ดมีไหมหกอะไรได้ห้าสิบเจ็ดเรื่องนี้เราต้องแม่นสุดคูณด้วยนะคะหก หก หกอะไรได้ห้าสิบเจ็ดไม่มีนะคะมีแต่อะไรเอ่ยมีแต่หก แปด หก แปด สี่สิบแปดที่แต่สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ ไม่มีค่ะ ตัวนี้ไม่มี ต่อไปค่ะ ถ้าหารด้วยห้าต้องลงท้ายด้วยห้าและศูนย์ถึงจะลงตัว ดังนั้น สี่สิบเจ็ด หารด้วยห้า สังเกตง่ายมากนะคะ ไม่ลงตัวค่ะ สี่สิบเก้า หารด้วยห้า ไม่ลงตัว สังเกตที่ตัวท้าย ถ้าไม่ใช่ศูนย์กับห้า ไม่ลงตัวอย่างแน่นอน ถ้าหารด้วยห้า หก ห้าสิบสี่ มีค่ะ ลงตัว หก อะไรได้ห้าสิบสี่ หก เก้า ห้าสิบสี่ ค่ะ และ หกสิบสาม หก เก้า อะไรคะ ได้ เก้า อะไรได้ หกสิบสาม เก้า เจ็ด หกสิบสาม โอเค ทีนี้ไปดูตัวเลขที่ครูเช็คไว้ เช็คไว้คือหารลงตัว คือ x คือหารไม่ลงตัว แสดงว่าตรงนี้นะคะ นักเรียนดูตรงนี้ อ่า ดูตรงนี้ค่ะ สี่สิบห้า หารด้วยห้า ในเมื่อห้าหารลงตัวแสดงว่าห้าเป็นตัวประกอบ ห้า เป็นตัวประกอบของ สี่สิบห้า ค่ะนักเรียน สี่ หาร หกสิบสี่ ลงตัว สี่ เป็นตัวประกอบของ หกสิบสี่ อ่า เริ่ม เริ่ม เริ่มสังเกตเห็นเนาะ เจ็ด ค่ะ เจ็ด หาร แปดสิบสี่ ลงตัวไหม ลงตัวค่ะ เจ็ด หาร แปดสิบสี่ ลงตัว ดังนั้น เจ็ด จึงเป็นตัวประกอบของ แปดสิบสี่ ต่อไป เก้า ล่ะคะ ในเมื่อ เก้า หารไม่ลงตัว เก้า ก็ไม่เป็นตัวประกอบนั่นเอง ไม่เป็นตัวประกอบของ หกสิบ หก หาร ห้าสิบเจ็ด ไม่ลงตัว หก ก็ไม่เป็นตัวประกอบของ ห้าสิบเจ็ด ห้า หาร สี่สิบเจ็ด ไม่ลงตัว ก็ไม่ใช่ตัวประกอบของ สี่สิบเจ็ด น่า จุดสังเกตเริ่มเห็นแล้วเนาะ สี่สิบเก้า หารด้วยห้า ลงตัวไหม ไม่ ดังนั้น ห้า ไม่ใช่ตัวประกอบของ สี่สิบเก้า แต่ หก หาร สี่สิบ ห้าสิบสี่ ได้ลงตัว หก จึงกลายเป็นตัวประกอบของ ห้าสิบสี่ เก้า หาร หกสิบสาม ลงตัว เก้า จึงกลายเป็นตัวประกอบของ หกสิบสาม นะคะ อ่า ทีนี้เราไปต่อ เราไปต่อ นะ เราไปต่อกัน ไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้จำนวนนับที่หาร สิบสอง ลงตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูจำนวนนับที่หาร สิบสอง ลงตัว สิ่งตัวเลขที่เขาให้มานี้จริงหรือไม่ เราไปดูกันนะคะ สิบสอง มี หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง หาร สิบสอง ลงตัวไหม เราลองเช็คดู หนึ่ง หาร สิบสอง ลงตัว หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง หาร สิบสอง ลงตัวเนาะ ได้ จากนั้น สอง ล่ะคะ สอง ได้ไหม เป็นเลขคู่ได้แน่นอน สาม อะไรได้ สิบสอง มีไหมนักเรียน มี สาม สี่ สิบสอง อ่า หก มีไหมคะ หก มีค่ะ หก แล้วก็ สิบสอง วิธีการแบบนี้ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนักเรียน วิธีการนี้ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้ครูจะให้เทคนิคการดูนะคะ เทคนิคการคิดคำนวณว่าทำยังไงถึงจะผิดพลาดน้อยที่สุด เรามาใช้เทคนิคแรกคือคำว่าคู่กลาง สิบสอง นะคะ เราจะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่หนึ่ง การหาตัวประกอบนะคะ เราจะหาตัวประกอบโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งนะคะ เริ่มด้วยหนึ่งเลย หนึ่ง แล้วก็ไล่ขึ้นไปทีละตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ หนึ่ง หาร สิบสอง ลงตัวค่ะ สอง ได้ไหม ได้แน่นอนเพราะ สิบสอง เป็นเลขคู่ ต่อไปไล่ไปต่อ สาม ได้ไหม สาม สาม ได้ สาม อะไรได้ สิบสอง สาม สี่ อ่ะ สี่ ได้ไหม สี่ มี ทีนี้เราจะใช้เทคนิค เทคนิคแรกที่ครูสอนคือคู่กลาง คู่กลางในที่นี้หมายถึงตัวเลขหรือจำนวนนับที่อยู่ติดกันคูณกันแล้วได้ สิบสอง ได้ผลลัพธ์ สี่ สาม สี่ สิบสอง แสดงว่า สาม กับ สี่ เป็นคู่กลาง คู่กลางคืออะไรก็คือจุดที่อยู่กึ่งกลาง จากนั้นไปจับหาคู่ให้สองค่ะ สองอะไรได้ สิบสอง สองคูณหกค่ะ ได้ สิบสอง และหนึ่งกับตัวมันเองก็คือ สิบสอง สรุปแล้วเราได้จำนวนนับมาหกจำนวนหกตัวที่เป็นตัวประกอบของ สิบสอง พูดง่ายๆก็คือ หก ตัวนี้สามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว นอกเหนือจากนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการหาคู่กลางโดยใช้เทคนิค อ่ะ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการหาคู่กลางนะคะ คู่กลางเพื่อหาตัวประกอบนั่นเองนะ ข้อผิดพลาดก็จะน้อยลง ถ้าเราไม่เจอคู่กลางปุ๊บ ด้านหลังเราจะเสียเวลามากนะคะ เพราะไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้างที่จะสิ้นสุดถึง สิบสอง ที่หารลงตัว เทคนิคที่สองค่ะ เขาเรียกว่าเทคนิคการหาตัวประกอบแบบตัว U หาตัวประกอบแบบตัว U ตัว U นะคะ ตัว U คือแบบนี้เนาะ อ่ะ สิบสอง ค่ะ หาตัวประกอบของ สิบสอง แบบตัว U หนึ่ง เริ่มที่หนึ่งนะ หนึ่งคูณอะไรได้ สิบสอง หนึ่งคูณสิบสอง ต่อไปค่ะ สอง หนึ่ง สอง สาม ครูจะไล่ไปทีละสเต็ป สองคูณอะไรได้ สิบสอง สองคูณหกได้ สิบสอง สาม มีไหม มีค่ะ สามคูณอะไรได้ สิบสอง สามคูณสี่ และต่อไปค่ะ สี่ อ่ะ มันซ้ำ ดังนั้นพอมันซ้ำปุ๊บ เราก็จะจบที่ตรงนี้ เพราะมันซ้ำไปละ ครูก็จะได้แล้วว่าตัว U ของครูนี้ก็จะมี อ่า มี เนี่ยค่ะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง อันนี้อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ สรุปแล้วก็คือตัวประกอบของ สิบสอง มีอยู่ หก จำนวนนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง คือตัวเลขทั้ง หก จำนวนนี้ หก ตัวนี้สามารถหาร สิบสอง ลงตัว ไม่มีตัวไหนอีกแล้วนะคะ อ่ะ ไปดูสไลด์ถัดไปจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น ทีนี้เราไปดูตัวประกอบของ สิบแปด ตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ มี ตัวไหนบ้างนะ ตัวประกอบของ สิบแปด ครูขอเขียนตรงนี้นะคะอ่ะสิบแปด เทคนิคแรกคือการหาคู่กลาง เริ่มต้นด้วยหนึ่งค่ะ สิบแปด เป็นเลขคู่นะคะอ่ะสองแน่นอน แล้วก็ไล่ไป สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ ตัวไหนไม่ได้กระโดดข้ามไป แต่ว่าไม่กระโดดข้ามแบบแบบเรนดอมนะ แบบนั้นโอกาสที่นักเรียนจะผิดพลาดเยอะมาก หนึ่ง สอง แล้วก็ต้องไปสาม ไปสี่ ไปห้าค่ะ สาม มีไหม สาม อะไรได้สิบแปด มี มีสาม มีค่ะ สี่ มีไหม สี่ สี่ สิบหก ไม่มีค่ะ ห้า ไม่มี หก มีไหม หก หก สาม สิบแปด อ่า โอเค หก เจอคู่กลางค่ะ คู่กลางคือตัวที่อยู่ติดกันหรือตัวมันเองนี่แหละ คูณกันแล้วได้ผลลัพธ์คือ สิบแปด ก็คือตัวที่เรากำลังจะหา สาม หก สิบแปด สาม กับ หก เป็นคู่กลาง จากนั้นเราไปจับคู่หาคู่ให้ สิบสอง สิบสอง อ่ะ เอ้ย สอง ค่ะ sorry สอง อะไรได้ สิบแปด สอง เก้า หนึ่ง กับตัวมันเอง สังเกตดูนะคะ ตัวประกอบจะปิดท้ายด้วยตัวมันเอง เริ่มด้วย หนึ่ง ปิดท้ายด้วยตัวมันเอง ก็คือ สิบแปด สรุปแล้วนะคะ ตัวประกอบของ สิบแปด ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด ดังนั้นมีกี่ตัว มีอยู่ หก ตัวนะคะ มี หก ตัว อีกเทคนิคหนึ่งคือเทคนิคการหาแบบตัว U หนึ่ง ค่ะ การหาแบบตัว U หนึ่ง คูณอะไรได้ สิบแปด หนึ่ง ก็คูณกับ สิบแปด ไปด้วย สอง ค่ะ ไล่ทีละสเต็ปนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะ ห้ามข้ามนะคะ ตัวไหนไม่ไม่ได้ถึงกระโดดไปเลย สอง อะไรได้ สิบแปด สอง เก้า ต่อไป สาม ค่ะ สาม อะไร สิบแปด สาม หก ค่ะ สูตรคูณต้องแม่นด้วยนะ สี่ ไม่มี สี่ สี่ สิบหก ห้า ไม่มี หก ไปซ้ำที่ หก เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไปซ้ำที่ หก เหมือนเดิม เราไปที่ตัว U ของเราได้เลยนะคะอ่ะตัว U ของเราก็จะเป็นตัวนี้นะคะฟ้าบนี่ มีตัวไหนบ้าง ก็เราก็จะถอดออกมา อย่าลืมนะคะ การหาตัวประกอบคอมมาต้องมาค่ะ แยกตัว หนึ่ง สอง สาม วนขึ้นค่ะ หก เก้า และ สิบแปด เห็นไหมคะ ตรงกันเลย ใช้เทคนิคหาคู่กลางและแบบตัว U นะคะ หาคู่กลางและแบบตัว U ไปดูสไลด์ถัดไป ไปดูตัวประกอบของ สิบห้า ตัวประกอบของ สิบห้า หาคู่กลางเหมือนเดิม นักเรียนหาคู่กลางเหมือนเดิม อ่ะ สิบห้า เนาะ เริ่มด้วย หนึ่ง ปิดท้ายด้วยตัวมันเอง หนึ่ง ค่ะ สอง ไม่ได้ เพราะ สิบห้า ไม่ใช่เลขคู่ ไปด้วย สาม ค่ะ อ่ะ ไปต่อด้วย สาม นะคะ ต่อด้วย สาม สาม ได้ค่ะ สาม ไป สี่ ค่ะ สี่ ไม่มี มีแต่ สี่ สี่ สิบหก สี่ ไม่มีไป ห้า ค่ะ ห้า สาม สิบห้า อ่ะ เจอคู่กลางแล้ว นี่ คู่กลางตัวที่อยู่ติดกันคูณกันแล้วได้ สิบห้า ได้ผลลัพธ์ตรงนี้อ๋อสุดท้ายก็คือตัวมันเองก็คือ สิบห้า นี่ค่ะ จับหาคู่ให้ หนึ่ง หนึ่ง คูณกับ สิบห้า ได้ สิบห้า สรุปแล้วตัวประกอบของ สิบห้า มีแค่ สี่ ตัวหรือ สี่ จำนวนเท่านั้นได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า และก็ สิบห้า นี่ นี่คือเทคนิคการหาคู่กลาง เทคนิคที่สองของเราคือ ตัว U ค่ะ สิบห้า ของเราคือตัว U เริ่มด้วยหนึ่งเสมอค่ะ การหาตัวประกอบ หนึ่งคูณอะไรได้ สิบห้า หนึ่งคูณสิบห้า ค่ะ สองไม่ได้ค่ะ กระโดดไปสามค่ะ แต่ไม่กระโดดพรวดพลาดไปห้าเลยนะ ไปทีละตัว หนึ่ง สองไม่ได้ไปสามค่ะ สามอะไรได้ สิบห้า สาม ห้า สิบห้า สี่ไม่ได้ สี่ สี่ สิบหกไม่ได้ ไปด้วยห้าอ่ะ มันซ้ำที่ห้า ดังนั้น เจอตัว U แล้วค่ะ จบเลยนะคะ จบตรงนี้ ดังนั้นเราก็ถอดออกมาเป็นหนึ่งขั้นด้วยคอมมาแล้วก็หนึ่งแล้วก็ไปสามไปห้าและก็ไปสิบห้าเหมือนกันเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆ คู่กลางและตัว U ไปดูสไลด์ในถัดไป ตัวประกอบ easy easy สิบหกนะคะ เราไปดู สิบหก สิบหก นะ อ่ะ ตัวประกอบของ สิบหก เราก็จะมาเช็คค่ะ สิบหก เริ่มด้วยหนึ่งโอเค สิบหก ถ้าลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เป็นเลขคู่ค่ะ ดังนั้น สอง ต้องมาค่ะ สอง ต้องมาแล้ว สาม มีไหม มีแต่ สาม ห้า สิบห้า ไม่มี สาม ไม่มี ไป สี่ ค่ะ สี่ อะไรได้ สิบหก มีไหมคะ นักเรียน สี่ สี่ สิบหก อ้าว เจอคู่กลาง คำว่าคู่กลางในที่นี้ ไม่ใช่เฉพาะตัวที่อยู่ติดกันคูณกันแล้วได้ผลลัพธ์นะ ตัวมันเองคูณมันเองก็ยังได้นะคะ เขาเรียกว่าคู่กลางเหมือนกัน สี่ สี่ สิบหกจากนั้นไปหาผลคู่จับคู่ให้สองค่ะ สองอะไรสิบหก สอง แปด สิบหก หนึ่งก็ต้องกับตัวมันเองอะนะ ชอบมากเลยตัวสุดท้ายเนี่ย คือแบบหนึ่งก็ต้องคู่ตัวมันเองไม่ได้คิดอะไรเยอะ สรุปแล้วนะคะ ตัวประกอบของ สิบหก มีอยู่ห้าจำนวน ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก อ่า จากเทคนิคการหาคู่กลางและเราไปใช้เทคนิคการหาแบบตัว U กันดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยอะไรคะจำได้แล้วหนึ่งค่ะหนึ่งคูณอะไรได้สิบหก หนึ่งคูณสิบหก ไปด้วยสองค่ะสองคูณอะไรสิบหก สอง แปด ไปสามค่ะสามไม่มีมีแต่สาม ห้า สิบห้าหยวนหยวนก็ไม่ได้นะ ไปสี่ค่ะสี่อะไรได้สิบหก สี่ สี่ค่ะสิบหกอ่าเจอละเจอละมันซ้ำละห้า สี่ สี่ สิบหกอ่ามันซ้ำที่สี่ดังนั้นสี่ตรงนี้มันซ้ำกันนักเรียนเอามาแค่ตัวเดียวนะคะมาแค่ตัวเดียว ผลลัพธ์ก็คือหนึ่งค่ะวนมาตามตัว U เลยสอง สี่ แปดและสิบหกอ่า ตรงไหมคะเป๊ะเห็นไหมเทคนิคคู่กลางและตัว U จะทำให้นักเรียนผิดพลาดน้อยมากนะคะ ครูขอเลยคือเรื่องสูตรคูณนะคะสูตรคูณต้องต้องมาแหละสูตรคูณต้องมา อ่ะไปดูสไลด์ถัดไปสิบเก้า ไปดูสไลด์ถัดไปค่ะสิบเก้าอันนี้สิบเก้านะคะนักเรียนจะต้องจำได้ที่ครูให้ท่องจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยมียี่สิบห้าจำยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าจำนวน ดังนั้นสิบเก้าอยู่ในนั้นหนึ่งในนั้นคือจำนวนเฉพาะ พอนักเรียนรู้พอเห็นสิบเก้าแล้วนักเรียนจะแบบไม่ต้องไปเสียเวลาให้หนึ่งหารได้สองได้ไหมสามได้ไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดยังไม่เจอคู่กลางสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ่านักเรียนจะไม่เสียเวลาจุดนี้นะคะนักเรียนจะต้องแม่นเป๊ะเรื่องจำนวนเฉพาะเจอสิบเก้าปุ๊บจำนวนเฉพาะเจอสิบสามปุ๊บจำนวนเฉพาะสิบเจ็ดปุ๊บจำนวนเฉพาะยี่สิบสามจำนวนเฉพาะยี่สิบเก้าจำนวนเฉพาะแบบนี้นักเรียนจะจะง่ายมากนะคะเรื่องนี้นักเรียนจะง่ายมากค่ะง่ายมากง่ายมากๆเลยทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสิบเก้านะคะเป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะมีแค่สองจำนวนมีแค่สองตัวเลขอ่าจำนวนนับมีแค่สองตัวเท่านั้นที่หารมันลงตัวหนึ่งและตัวมันเองนี่ไงคะหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นที่เป็นตัวประกอบของสิบเก้าไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาไปคิดเลยนะคะดังนั้นจำนวนเฉพาะนักเรียนต้องไปท่องมาหนึ่งและสิบเก้าดังนั้นสิบเก้ามีตัวประกอบเพียงแค่สองตัวเท่านั้นคือหนึ่งและสิบเก้าโอเคดังนั้นอันนี้ครูผ่านไป ไปดูสไลด์ถัดไปค่ะยี่สิบอ่าไปดูที่ยี่สิบ ยี่สิบ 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 ยี่สิบนะคะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบอ่ายี่สิบเราไปดูค่ะเริ่มด้วยหนึ่งเริ่มด้วยหนึ่งค่ะลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปดแม่สองหารลงตัวเพราะเป็นเลขคู่ even number อ่ะต่อไปค่ะสามไม่ได้แน่นอนมีสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดไม่มีข้ามไปสี่ค่ะสี่มีค่ะสี่ ห้า ยี่สิบเอ้ยห้าได้นี่สี่แล้วก็ห้าเนาะเจอคู่กลางแล้วนี่คู่กลางของเขาก็คือสี่กับห้าตัวที่อยู่ติดกันคูณกันเราได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าคู่กลางต่อไปหาคู่จับคู่ให้สองค่ะสองคูณอะไรได้ยี่สิบ สองคูณสิบค่ะและสุดท้ายชอบมากหนึ่งและตัวมันเองอ่ะคอมมาอะไรเยอะแยะหนึ่งและตัวมันเองนี่ใช่ไหมคะนี่ดังนั้นตัวประกอบของยี่สิบจึงมีหกจำนวนหนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบและยี่สิบนอกเหนือจากนี้ไม่มีตัวไหนหารมันได้ลงตัวอีกแล้วทีนี้เราไปดูแบบตัว U ของเราตัว U ก็ง่ายนะง่ายมากหนึ่งไปต่อค่ะหนึ่งไปหนึ่งคูณกับอะไรได้ยี่สิบ หนึ่งคูณยี่สิบ สองได้ค่ะสองคูณอะไรคะสองคูณสิบค่ะสามไม่ได้สี่ได้ไหมสี่ได้สี่คูณอะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบต่อไปหาห้าเอ้าซ้ำพอซ้ำปุ๊บเราก็ลบตรงนี้ออกไปหาตัว U กันนี่มีตัวไหนบ้างมีหนึ่งค่ะถอดออกมาสองค่ะสี่ค่ะห้าค่ะสิบค่ะแล้วก็ยี่สิบนี่เป๊ะค่ะอ่าตัวประกอบเฉพาะเอ้ยตัวประกอบของยี่สิบนะโอ้โหข้ามไปตัวประกอบเฉพาะเฉยสไลด์ถัดไปค่ะ เขาสรุปให้เราว่าเฮ้ยตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบของจำนวนนับ จำนวนนับตัวประกอบของจำนวนนับใดๆก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนับนั้นลงตัวนี่คือภาษาคณิตศาสตร์ ถ้าเป็นภาษาครูนะก็จะบอกว่าตัวเลข อะไรก็ตาม ตัวเลขอะไรก็ตามนะคะที่มันมาหาร ลงตัวเนี่ยหมายถึงเช่นห้าเนี่ยมาหารสี่สิบห้าลงตัวเนี่ย ห้าจึงกลายเป็นตัว ประกอบแค่นี้ เก้าถ้าหารด้วยสามหารลงตัว สามจึงเป็นตัวประกอบ ของเก้า อย่างเช่นสิบสองถ้าหารด้วยสี่เออสี่ก็ลงตัวเนาะถ้าครูยกตัวอย่างเป็นเป็นห้าแล้วกัน หารด้วยห้า ดูแล้วหารไม่ลงตัวห้าไม่ใช่ตัวประกอบของสิบสองแค่นี้ค่ะสรุปง่ายๆตัวไหนที่เป็นตัวประกอบของจำนวนนับจำนวนนับนั้นหรือตัวเลขนั้นต้องหารเขาลงตัวถ้าหารเขาไม่ลงตัวปุ๊บ จำนวนนับที่เอามาหารก็ไม่ใช่ตัวประกอบแค่นี้หลักการง่ายๆแค่หารลงตัวค่ะอาหารลงตัวกับไม่ลงตัวนะคะตัวประกอบอย่างเช่นแปด เรายังไม่จบเราไปต่อที่แปดอีกเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะแปดค่ะเรามาดูที่แปด เทคนิคแรกคู่กลางแปดเป็นเลขคู่สองได้ค่ะสามไม่ได้สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้าไม่มีแปดเลยดังนั้นสี่ค่ะ สี่ค่ะสี่ สี่ สี่อะไรได้แปด สี่ สองเป็นแปดเอ้าเจอคู่กลางแล้วนะคะเจอคู่กลางแล้วคู่กลางของเราคือสองกับสี่ สอง สี่เป็นแปดติดกันคูณกันเราได้จำนวนนั้นสุดท้ายคือคู่ของหนึ่งก็คือแปด สรุปว่ามีสี่จำนวนค่ะมีสี่ตัวหนึ่ง สอง สี่และแปดซึ่งสี่ตัวนี้หารแปดลงตัวหมดทั้งสี่ตัวจึงเรียกสี่ตัวนี้ว่าตัวประกอบของแปด นะคะตัวประกอบของแปดใช้วิธีการหาตัว u นะแล้วแต่นักเรียนจะชอบนะขอให้คำตอบออกมาที่ถูกต้อง หนึ่งค่ะหนึ่งอะไรได้แปด หนึ่งคูณแปดค่ะไปสองค่ะสองอะไรได้แปด สอง สี่เป็นแปดอะไรก็ตามคูณแล้วได้แปดไปสามค่ะไม่มีค่ะไปสี่เอาซ้ำลบค่ะถ้าไปสี่แล้วซ้ำจากนั้นเราก็กลับไปดูที่ตัว u ง่ายๆในตัว u มีตัวไหนบ้างมีหนึ่งมีสองมีสี่มีแปดนะคะอ่าตรงกันนะแค่นี้นะคะง่ายๆค่ะ ไปต่อสไลด์ถัดไปเก้า เก้าค่ะ อืมเหมือนเดิมเอาให้ถึงที่สุดเอาให้เข้าใจถึงที่สุดเลยทีนี้นะคะเก้า นะคะ ตัวประกอบแบบคู่กลางมีหนึ่งค่ะ สามมีสอง สองไม่ได้มีสาม สามอะไรได้เก้า สาม สามเป็นเก้าอ่าแสดงว่าสามเป็นคู่กลางและสุดท้ายก็คือเก้าตัวมันเอง มีแค่สาม ตัวนะคะมีหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้าจึงหารเก้าลงตัวเขาจึงกลายเป็นตัวประกอบของเก้า แค่นี้นะคะอ่ะส่วนตัว u อ่ะเก้าตัว u บ้างขอขอขอนะคะหนึ่งคูณอะไรได้เก้า หนึ่งคูณเก้า สองไม่มีค่ะสาม สามคูณอะไรได้เก้า สาม สามอ่ะโอเคเจอคู่กลางตรงนี้เราจะนำมาเพียงแค่หนึ่งตัวนะคะถ้ามันซ้ำกันแบบสาม มีหนึ่งค่ะมีสามค่ะแล้วก็มีเก้านะคะตรงกัน อ่ะไปดูต่อไปนะคะต่อไป ตัวประกอบของสิบ ยังไม่จบเราจะไปกันต่อให้มันแม่นและเป๊ะมากค่ะนักเรียนอ่ะตัวประกอบของสิบอ่ะสิบมาค่ะหาแบบคู่กลางหนึ่งค่ะเริ่มด้วยหนึ่ง สองได้ค่ะเพราะเป็นเลขสิบเป็นเลขคู่ค่ะสามไม่ได้ค่ะสาม สามเป็นเก้าไม่มีสิบ สี่ได้ไหมไม่มีมีแต่สี่ สองเป็นแปด ห้ามีไหมมีห้า สองเป็นสิบอ้าวเจอคู่กลางสุดท้ายก็คือหนึ่งคู่กับสิบนี่คู่กลางของเขานะคะ ดังนั้น ตัวเลขที่สามารถจำนวนนับที่สามารถหารสิบลงตัวมีแค่สี่ตัวค่ะมีหนึ่ง สอง ห้าและก็สิบดังนั้นหนึ่ง สอง ห้า สิบจึงกลายเป็นตัวประกอบของสิบนั่นเอง ไปดูแบบตัว U บ้างอ่าตัว U หนึ่งคูณอะไรได้สิบ หนึ่งคูณสิบค่ะสองคูณอะไรได้สิบ สอง ห้าค่ะสามไม่มีสี่ไม่มีห้ามีแต่ไปซ้ำที่ห้าตัว U ต้องมาแล้วค่ะไปซ้ำละอ่า มีหนึ่งค่ะมีสองมีห้าแล้วก็มีสิบเป็นตัวประกอบของสิบค่ะ เริ่มเข้าใจแล้วเนาะหลายคนบอกว่าผมเข้าใจแล้วนะคะผมเข้าใจแล้วไปดูที่ยี่สิบสี่ อ่าไปดูที่ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ไปดูคู่กลางของยี่สิบสี่ เริ่มด้วยหนึ่งค่ะลงท้ายด้วยสี่เป็นเลขคู่นะคะสองได้ค่ะสามมีไหมสามมี นะคะ สาม สาม สามมีสาม แปด ยี่สิบสี่ต่อไปสี่มีไหมสี่ สี่ หกมีค่ะห้าไม่มีถ้าห้าหารลงตัวตรงนี้ต้องเป็นศูนย์กับห้าไปข้ามไปหกค่ะหก สี่ ยี่สิบสี่เจอคู่กลาง อ่ะหก สี่ ยี่สิบสี่จากนั้นเราก็จะไปหาคู่ของสามก็คือ สาม แปด ยี่สิบสี่คู่ของสองก็คือสิบสองค่ะสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ ต่อไปสุดท้ายคือตัวมันเองก็คือยี่ หนึ่งกับยี่สิบสี่ใช่ไหมคะดังนั้นตัวเลขหรือจำนวนนับที่สามารถหารยี่สิบสี่ลงตัวมี แปดตัวได้แก่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่ดังนั้นตัวเลขทั้งแปดตัวนี้นะคะจำนวนนับทั้งแปดตัวนี้จึงกลายเป็นตัวประกอบของยี่สิบสี่ นะทีนี้เราไปดูตัว U ตัว U ของยี่สิบสี่นะคะ ไปดูตัว U ของยี่สิบสี่ หนึ่งคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หนึ่งคูณยี่สิบสี่ สองได้ค่ะ สองคูณอะไรคะ สิบสอง สามได้ค่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ สี่มีไหม สี่มีค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ค่ะ ห้ามีไหม ไม่มี หก ไปซ้ำค่ะ ตัว U ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ตัว U ออกมาฟืบ นี่ เราก็จะมีตัวไหนบ้างคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และยี่สิบสี่ เป็นตัวประกอบนี่เองนะคะ อ่า โอเค นักเรียนก็พอที่จะจับประเด็นได้แล้วนะคะ
ใครเข้าใจยกมือขึ้น <laughs> ถ้าไม่ไม่กล้าถามว่าใครไม่เข้าใจเนาะ <laughs> อ่ะโอเค สรุปเรามาสรุปช่วยกันคำว่าตัวประกอบง่ายๆนะ ตัวเลขไหนที่หารเขาลงตัวนั่นแหละนักเรียนนะคะ นั่นคือเป็นตัวประกอบเลย แค่นี้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเจอสไลด์ อี พี ที่สอง อี พี ที่สองของเราจะกลายเป็นตัวประกอบเฉพาะ ทุกอย่างหาเหมือนเดิม แต่เราจะไปลง detail เกี่ยวกับจำนวนเฉพาะหนึ่งจำอ่าตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีเพียงแค่ยี่สิบห้าตัวครูฝากการบ้านไว้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปเป็น อี พี สอง ไปท่องมาตัวจำนวนเฉพาะมียี่สิบห้าตัวมีอะไรบ้างนะคะ เจอกันใน อี พี ที่สอง คือตัวประกอบเฉพาะค่ะ บ๊ายบาย